ตามด้วยเพื่อไทยพอพนมพรครับฟาดกับรักสมหมายเงาะบางกะปิครับ วันที่7ห้ามพลาดครับมาน้อยจัดดีเลยครับ
นี่แหละครับก็ไทยของสจ.พิอุทัยนี่ไม่ต้องห่วงเลยต่อยแล้ววัดดวงตลอดนะครับน็อกไม่ได้ก็วัดดวงอะน็อกได้ก็น็อกเลยนะครับไทยสจ.พิอุทัยเสาร์หน้ามาดูคู่นี้นะครับป้องกันในรุ่นเฟเธอร์เวท อ้อมน้อยด้วยนะครับของมวยรอบยาพญาตราหมาแดงด้วยนะฝ่ายแดงหาญพลน้ำเงินเพชรศักดิ์ชัย
หมวดดับลำปางสั่งลุยแล้วครับ ทีมงานของวุฒิชัยวังพงก็สั่งลุยแล้ว นี่ครับมวย5ยกใจเย็นๆนะครับอัน3อัน4นี่ครับเป็นไฮไลท์ชี้ชะตาครับมาแล้ว
บึกเลยอ่ะ มวยจากบุรีรัมย์นะครับเมืองมวยอ่ะทีเมืองมวย
ครับ โอ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะเวลาเขาฉายนี่เขาฉายเป็นชุดฉายแล้วเข้าตาคุณสมิงขาว
อ้าว อ้าว
อยู่ที่เพชรศักดิ์ชัยแล้วครับ จะเดินเกมอย่างไรครับ กลัวหรือไม่กลัว25ครับน้ำเงินแดงนั้น28อย่าหลุดอย่าหลวมครับต้องแม่นจริงๆนะครับ
อ้าวเข้าใกล้ไปเรื่อย เข้าใกล้ไปเรื่อยนะครับ หาญพลโชคนำชัยน้ำเงินดาวเชิงดอยเก่ารบเพชรศักดิ์ชัย เอ้าเตะยัดไปติด แม่แฟนเยอะวันนี้แฟนเยอะเลยเฮฮาเฮฮาตลอด
คึกคักเสมอครับทุกวันเสาร์ครับ
อ้าว
เที่ยง15เจอกันครับเมนูมื้อเที่ยงศึกเจ้ามวยไทยครับมาแล้วครับ แก้เกมด้วยการเตะซ้ายหน้าต่อยซ้ายหน้าครับเพชรศักดิ์ชัย
อ้าว เดิน ต้องทำให้ชัดนะครับ ยกนี้ยกสามนะเอามาโชคนำชัยโอ้ยหาญพล หาญพล ยกนี้ปลายหมดยกหมดยกก่อนหมดยก
วันที่ 26 ธันวาคมครับ พี่น้อง3ชายแดนจังหวัดภาคใต้ติดตามกันได้ครับ 26 ธันวาคมที่จังหวัดปัตตานีรายการใหญ่ครับ
บนเวที ยกนี้แล้วต้องลุกกันเต็มที่น้ำเงินอย่าถอยพี่เลี้ยงทีมงานบอกยกนี้ไม่ต้องถอยแล้วอัดแข้งขวาเอ้าสับใน โตมา นี่แหละความเร็วความช้าความแข็งแกร่ง การพิทักษ์ทองแพร มวยป้องกันชิงแชมป์นี่ต้องดูกันเป็นยกๆด้วยนะครับไม่มีการรวมทีเดียวเอา
นักมวยก็ละเอียดนะครับคุณสมิงขาว อ้าวครับแต่ว่ายกนี้ไฮไลท์ชี้ชะตาแล้วครับ ใครจะได้รับอีก 50,000 จากหมาแดงครับไม่รวมค่าตัวค่าเหนื่อยค่าเจ็บอ้าววัดไป ทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์ที่สุดครับบนเวที แพ้ชนะเป็นเรื่องของกรรมการด้านล่าง3คน มีหน้าที่ทำไปครับ ใครมีหน้าที่ทำไปคุณสมิงขาว
อ้าวโอ้โหน้ำเงินโต้ใช้ได้โต้ใช้ได้เฮตลอดไม่เลิกเฮ อ้าวยังบี้ไม่ได้นะยังตีไม่ได้หาญพลน้ำเงินเพชรศักดิ์ชัยซ้ายหลุดไม่เอาไม่เอาไม่หลุดเอาขวามาติดขวาโต้จับโต้มายังโอ้ยังวัดกันอยู่นะครับโบกไปโบกมาโบกมาโบกไปตลอดเอาทีมทีนึง
แม่ เด็กบุรีรัมย์เด็กลำปางก็จริงครับแต่ตอนนี้อยู่แถวแถวสุขุมวิทครับ ละเอียดสุขุมนุ่มลึกครับ วางกันคนละแข้งพี่ทีน้องที ขาต่อขาแข้งต่อแข้งคุณสมิงขาวครับ
เอาโต้โอ้อาการ
เลยครับล้อฟรีเลยครับ ยังหาตัวผู้ชนะไม่เจออ้าวตัดสิน3 นาทียกสุดท้ายยกหน้าครับเดี๋ยวกลับมาครับ
เพชรศักดิ์ชัยชิงในรุ่นเฟเธอร์เวทด้วยนะครับของฝ่ายน้ำเงินเอ้า
ขอบคุณหมาแดงครับขอบคุณหมาแดงงามๆเลยครับ พี่น้องชาวเกษตรกรก็อย่าลืมครับ นี่เป็นการคืนกำไรในรูปแบบกีฬามวย ต้องบอกว่าสุขสันต์วันลอยกระทงสุขสันต์วันฮาโลวีนครับวันนี้ ครับเทศกาลไหนๆก็ ช่วยกันรักประเทศไทยครับดูแล
ทองแพงนี่แหละศึกจ้าวมวยไทยความมันความเร้าใจหมดยกสุดท้ายนะครับ
กอดกันครับเป็นเพื่อนครับ
น้ำเงิน 49 ก็เป็นอันว่า ฝ่ายน้ำเงินนะครับผู้ท้าชิงได้เป็นแชมเปี้ยนคนใหม่ครับเพชรศักดิ์ชัย บำรุงศิษย์นะครับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณพิสิทธิ์อังวัชรปราการจากร้านอังวัชระการเกษตรนครสวรรค์ให้เกียรติคาดเข็มขัดแชมเปี้ยนคนใหม่นะครับของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ครับแล้วก็เรียนเชิญคุณสงวนรัฐนิยมครับจากบริษัทสอเอเชียเกษตรพันธ์สุราษฎร์ธานีมอบโล่รางวัลแชมเปี้ยนให้กับนักมวยด้วยนะครับ มอบโล่ครับ และเรียนเชิญคุณประเสริฐไตรรัตน์วงศ์บริษัทย่งลงกิจเกษตรจำกัด